เดิม กัน
โอ้ F ดีแล้วเนี่ย
จัดต่อ
F ร้อยกว่าเลยเล่นเกมนี้ F ร้อยน้ำตาจะไหล ไม่เคยมีสัมผัสนี้มาก่อน
ตอนนี้ F ร้อย ร้อยสิบอยู่ประมาณร้อยสิบจะเล่นได้
ปกติเล่นเกมอื่นแม่งสี่สิบยี่สิบสามสิบ
เมื่อกี้เจ็ดสิบยังกระตุกเลยแบบที่รีเครื่องก่อนรีเครื่อง
วอล์กวอล์ก
วอกวอกแพ้กล้องแพ้กล้องเว้ย
อาย
ไม่เอาคาโวล่า
เขินกล้อง
เคยเคยกล้องก็มา
คาโวล่าไม่เอา
ส่วนกล้องเจอทีไรต้องยิงทิ้งทุกที
เห็นไม่ได้
คอนซิลเลอร์อีกเลย
ไม่แบนแคสแน่เลย
เห็นไม่ได้ชอบยิงทิ้ง
ใช่
คาเวล่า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 
นะฮะบอกแล้ว
โอเคโล
แพ้
เห็นไหม
ปลดโซโล่ละ
โซโล่ที่เป็น
เดี๋ยวโทรศัพท์ไปให้
เกลียดมากเลยที่ <laughs> วางวางแผนแล้วเอาโลไปด้านหลังอะ โหหน้าโหลดสองร้อยปิง <laughs> เอ็นเอฟ
โอ้สองพันสิบสอง
เดี๋ยว
สามมันเลยสามมันเลย
โห นั่นปิงหรืออะไรนะเมื่อกี้
จากดาวนาเมกแน่เลย
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยไปไกลยังวะ
ยังยังรออยู่ นอนราเมงอาจจะมี Wi-Fi แล้ว
โอ้โห อย่าได้แม่นางผมขาว ฉันรัก
เฮ้ยฮานามิกมียาน่าด้วย
เออ
ซื้อตัวเต็มแน่เลย
เจอกันที่สวรรค์เหรอ
ก็มันบอกชั้นสี่อ่ะ
ชั้นหนึ่งมาหลอกมึงคาอิดคาอิด คาอิดกับตัวขาวๆตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวยิงกล้องกูเจเกอร์เจเกอร์
แต่ว่าตรงไหนวะอ๋อ หลงทางเว้ย
วิจิว มิลา
แต่กูรอเจาะ เฮ้ยมี กระจกว่ะ
วิจิวชั้นหนึ่ง พี่อยู่เฉย มีฟอสด้วยนี่
เฉยๆเลย
ไม่เอา กูอ่ะไอ้
นะ หลังล้อมันดีที่สุดพี่เต้บอกไว้
ไม่โดนไฟฟ้าเลย
เฮ้ยโดนโดนไม่แตกด้วย
ระวังวิจิวนะ
ปั่นประสาท
เอ้ย
บุกทางไหน
วิจิวโลมอยู่
ไปด้วย
ไม่ต่างไม่ต่างระวังระวังระวัง เล็งไว้เล็งไว้
กระจกแตกกระจกแตก
ให้พี่ยิงเปิดก่อนปะ
ไม่แตก
แตกไหน
ขอเคลียร์ชั้นสองก่อนเด้อ
กูเล็งรูเดิมอยู่นะ
ไอแอดมันเคลียร์เคลียร์กระจกมิลาได้ป่าวะ
ต้อง ไม่ได้เพราะมันมีไฟฟ้าตอนนี้
อืม
มีใครไหมครับ
ไม่มีเสียงเลย ชั้นสองไม่มี อยู่ชั้นอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
คุณหลบแป๊บ
บันไดแดง
ชั้นไหนอะชั้นสามเหรอ
อยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ ฮอลเวย์
บันไดเหลืองลงได้ไหม
Drop the defuser.
เอ้าเพื่อน
จ้า
เขี่ยรีฟิวตก
คอนเทนต์
เอาไปหยิบ
The defuser
แม่งเป็น bad timing จริงๆเลย กูเข้าห้องเซิร์ฟเวอร์แม่งยิงแฮนด์เซิร์ฟเวอร์ลงมาตามหลังกูเฉย
อืม
เอือ
หืม
อุ้ย
วอร์เดน อยู่ฮอลเวย์ ขวาอีกตัวหนึ่ง
แฮนด์ซ้ำเลย
Must recover the
โอ้โหไอ้
โอ้โหวิกิ้ว
down to one friendly.
ยิงไม่แตก
อะไร ช่วงนี้เป็นช่วงคอนเทนต์ที่น้องแล้ว
จะ เออ
มันยิงติดแว่นเมื่อกี้นะแว่นมันบวกมาตีบวกมา
เอาวะ ยิงกำแพงว่ะ อื้อหือ
พี่มันโดดซ้าย
โอ้โหพี่ฟอง <laughs> เอาปืนนี้ฆ่าเลยเหรอ
มาแล้ว
All friendlies have been eliminated.
จน
แล้ว
เต็มเป้า
มุม
ซะหัวกูเลยนะ
คุณเลยอะ
ตื้อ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 
โอ้ย เราต้องให้ยาหน้าแบบนี้อ่ะ
เข้าแบบไม่หยุดยั้งนี่หว่า
ปั่นประสาท
Need to use your drone to locate a bomb.
อย่าว่าล็อบบี้ป่ะเนี่ย ไม่ ชั้นสองบอกว่า
ต้องชั้นสองเลยเหรอ
เสียงจะ ตรง
โหระเบิดอิมแพคสามลูก
มันเดินไหนวะ
แคป
Be advised your drone has located a bomb.
ขอมุมนี้
ไม่รู้ว่าตัวอะไรบ้าง
กับขัน
Ten seconds to go.
อาชั้นมันกล้า
มีด็อก
เจเกอร์
Five seconds before insertion.
เหลือตัวเดียว
You found a bomb.
กูน่าจะเอา
Make your way to its
ด็อกเคบี้
คาเวล่าตัวหนึ่ง
อีกตัวตัวอะไร
location and defuse it.
อ๋อคาวิล่ากับ ก็คาวิล่าเจอแล้วนี่ตอนแรก
จับเอาดีฟิว
The
เหลือตัว
อืม
defuser is no longer in your possession.
อีกตัว
The defuser has been secured.
ใครอีกปะวะเสียงปืนพกมันอะ
ต้องรอดูไฟฟ้าห้องน้ำตัวนึงไม่มีละ
ระวังอย่าไปคนเดียวแล้วกัน
ยิง ยิงแถบขับผ่านไปแล้วอันหนึ่งเอ่อกำลังดูกล้องอยู่เดี๋ยวขึ้นดาดฟ้าแล้ว
จะหนีกูไปไหนล่ะ
เอ่อตรงฮอลเวย์ตรงกลางเลยปิงห้าทุบกระจกได้ไหมจ๊อบมันไม่มีไฟฟ้าวะตรงเนี้ย
เข้าเยลโล่เลย
แต่ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนด้านล่างจะไปแปะกำแพงเดิมแล้วนะ
อืม
ฮอลเวย์มีตัวเมื่อกี้
ยิงเยเกอร์ดิ
เชี่ยจ๊อบมีนี่หว่าข้างล่างมาคาวิล่าอยู่ด้านล่างเชี่ยเลือดจะหมด
เข้าเลยเข้าเลยแพ้ละ
แป๊บนึงแป๊บนึงดูหลังอยู่
เดี๋ยวพี่ดูให้
พี่ฟองเล็งอยู่ใช่ปะ
เออเล็งอยู่พี่เล็งตรงนี้อยู่
Defuser is online and active.
โอเคโอเค
ตาย
พี่ฟ้อง
สวย
เล็ง
พี่ฟองเปลี่ยนมุมได้เลย
อื้อหือกำลังจะโยกไปเขาหลบจะออกจะ
ใครอิดใครอิดตายใคร อิดตาย
Op four last stop standing.
โอเค
ตัวเดียวตรงนู้นตรงนู้นตรงปิงอ่ะห้องปิงอ่ะ
รู้
สวย
สวย
Op four eliminated. Friendly mission successful.
เล็ง <laughs> ห้อยอย่างเหี้ยเลยไอ้สัส
นึกว่าจะตึงซะแล้ว
รู้นั้นเดอะเวท
เพราะมันจะโฟกัส
เข้าได้ทุกรอบอะพี่
คาอิดมั่งพลาดไม่ติดไฟฟ้าตรงนี้
ที่จริงพี่รอ
เออพี่ก็พี่จะรอ
ตรงดาดฟ้าอะ
เออพี่จะรออยู่ตอนแรกอะ
ตรงนั้นมีมุมให้ยิง
เพราะเพราะมันออกมาอยู่แล้วอะแน่ๆอะเพราะว่าเห็นเพราะว่าคาเวล่าตายอะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
บันไดเหลืองเดอะเบส
กี่รอบแล้วว่าที่จอดตรงนั้นอะรอบที่แล้วก็จอดตรงนั้น
ใช่มันพลาดบ่อยมาก
We need to locate a bomb.
ผู้มีประสบการณ์เนี่ย
รอบนี้มันติดแวนฟอน
แม่ <laughs> จบเลยไอ้เหี้ย
ถ้าไม่ติดไฟฟ้าก็จอดได้อยู่
ก็นี่ไงเอาเอสมา
Found a bomb.
ติดไฟฟ้าก็ยิงใต้
ในรูซี่ เจเกอร์อีกตัวเจเกอร์ไฟฟ้าไม่มี
อีซี่
Advised your drone has located a bomb.
เรียบร้อย ติดไฟก็เท่านั้นถ้าไม่มีไฟฟ้า
วิจิว
นี่
Ten seconds.
เขานี่หว่า
โอ้จุกเท่าไหร่ไอ้เหี้ย
Five seconds to insertion.
พี่ฟองโคเวอร์หลังเหมือน เดิม
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
เออ
เฮ้ยเอา
You must recover the
ระวังตายนะบุกเข้าตรงนั้นเอา
หน่อย
รอบนี้ต้อง
diffuser มาดิพี่
ค่อยๆเข้า
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่หยิบให้
The defuser is now secured.
ประเด็นคือไม่ยิงกล้องด้วยนะ
เดี๋ยวกล้องฟังไปก่อน
สร้างสถานการณ์ก่อน
เดี๋ยวโดดเข้าไปได้เหลืองอะนะไอเข้าหน้าต่างนะ
เออเดี๋ยวทิ้งกล้องตรงนี้ไว้ก่อน
เดี๋ยวลงไป
โอ้ยมีคนยิงกล้องไปแล้วอะ
ยิงกล้องทิ้งเหรอ
อืมใช่ไหม
ฝั่งฮอลเวย์
พี่ฟองดูบันไดเหลืองอยู่ใช่ปะ
ดูอยู่
กำลังจะเข้านะ
ลูกตายลูกตาย
ไอ้นี่คือของใครวะแม่งยิงทิ้งไม่ได้
วิลูซี่
พี่ฟองรีฟิลอยู่ที่พี่ฟอง
อ๋อโอเคไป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 
มาลงหน้าต่างอยู่ห้องนู้นตรงปิงปิงห้าปิงห้า
ฝั่งกูมีจ็อบ ก็
ซีโฟซีโฟ
คือคือ
ดูกล้องแป๊บ
พี่ลงมาเลย
เข้าเลยก็ได้มั้ง
เข้าเลยเข้าเลย
Op four last operator standing.
ห้องน้ำตาย
อยู่ไหนวะตัวเดียวเฮ้ยขอทุบอันนี้ก่อน
อุ้ย
Drop the defuser.
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เอา
ไม่ระเบิดพี่
ใต้ซ้าย
พี่
ไปเพื่อนแต่กูไปเอง
พี่กำลังวางเลย
ไอวิ่งมาเลยบันไดเหลือง
เกือบ
สวย
Eliminated.
กำลังวาง
มันจะยิงกูมันจะหลอยกู
กำลัง <laughs> กำลังวางเลยเมื่อกี้แม่งปิวเลยเหี้ย
ไอ้ไอ้สัตว์กำลังจะเลี้ยวไปแผ่นเลยแม่งหลอยกู
โอ้ไอฟิกวะ
ห่างตาไอ้สัตว์คือห่างตาแม่งแบบกูตายแล้ว
ทีหลังใครระเบิดไปเลยเอาไปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวพี่ดูหลังให้
เจอมันโปเตโต้
ห้องไหน
ชั้นสอง
หาคอนเทนต์ล็อบบี้
เอาให้
จะเล่นมิว
เอาให้เอาเอาเอาสามหนึ่งก่อนแล้วค่อยอันนี้คอนเทนต์
เล่นมิวเหมือนเดิม ปั่นประสาท
มันไม่ใช้อะไรดีวะไฟฟ้าไฟฟ้าใช้ปะไม่ใช้
ไฟฟ้าไม่ต้องมี
รู้ก็ได้
โอเค
รู้ก็ได้
โอเค
อะไรอีกแล้ว
จะ
จอบเหมือนเดิมอะพี่
อืมอืม พี่ลืมละติ๊กกันด้วย ไม่รู้ห้องน้ำห้องน้ำปะ
Secure the bombs.
ไม่หมายถึงห้องเนี้ย
แป๊บแป๊บ
ตรงปิงอะ
วางไอ้นี่ก่อน
ขอบริการไปแปะไปใส่เสื้อต่อให้
ฝั่งนี้พี่ฟองฝั่งนี้ฝั่งปิงห้าตรงปิงห้าเลย
อ๋อโอเค
ไป
พี่เลนเอหน่อย
Advised, Op four has found a bomb.
ปิงสอง
โอเคยิงกล้องให้ด้วยจะยิงขาพี่ก็พอ
Ten seconds left. Five seconds left.
โถ
Bomb located by Op.
มีหน้าต่าง
มีฟิว
ทำไมกูต้อง เบี่ยงคอตามด้วยวะ
ฟิวหน้าต่าง
มันก็พยายาม เฮ้ยเสียงอะไรใครเจ็บ
เสียงอู้ใช่ไหม
ไม่ใครโดนไฟฟ้า
อืม โทรศัพท์
เฮ้ยเราพี่
ตรงนี้ไม่มีไอ้นี่หรอก ยูทิ้งตรงไหนอะ
นี่ไง ตรงกูตรงกูออฟฟิศออฟฟิศออฟฟิศเข้ามาแล้ว
ฮอลเวย์
ออฟฟิศออฟฟิศ
พี่ฟองซ้ำหน่อยบันไดเหลืองบันไดแดง
ฟิวฟิวฟิวตกฟิวตก
ฟิวดับ
โนแมด โนแมดตาย
สวย
โซเฟียตาย
ระวังซ้ายพี่ฟองออฟฟิศอะ
ไอ้ฟังไปอิมแพคไปดิ
อืม พี่
ไอ้ฟังไปอิมแพคไปดิ
พี่พยายามไม่พลิกพลิกไปเยอะ
นี่ฟังไปอิมแพคไป
ทางไหน
ยืนยืนยิงตรงบันไดเลยยืนยิงตรงบันไดที่มันตรงที่มันลงไปนอน เลยเลย โดนแฮกกล้องแล้ว ไม่เป็นไรมีกล้องแล้ว
ไปฮอลเวย์
นั่นแหละยิงยิงนิดเดียวนิดเดียว
ถอยมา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 
ระวัง
ถอยมาถอยถอยถอยเดี๋ยวมันโดนแท็ก
One friendly operator remaining.
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเหลือตัวเดียว
โอ๊ยกระตุกเรียบร้อย
ไม่
โอ้โห เรียบร้อยฐานแตก
All friendlies were eliminated. Mission failure.
กระตุกแล้วก็ปุ๊บไปเลย โผล่มาทีก็แม่งโผล่มาแล้ว แล้วกูยิงได้ไงเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ไม่ได้ยิงเลยเว้ย เหมือนบอทบอทมันเด้
ไม่ฟังได้คิวหรอ
ไม่รู้บอทมัน auto มั้งเมื่อกี้ ตอน
พี่ฟ้องยิงมันดาวไปตัวหนึ่งแล้ว
เออพี่ยิงไปตัวเนี่ย
พี่ไม่ไปยิงซ้ำอ่ะ เรายังคงยึดมั่นในชั้นสองเหรอ
เพื่อนเขายึดมัน ยังปั่นเลยเมื่อกี้ Oh no
แข่งขึ้นเลยโอ้ย no โอ้ย no no
มาทีก็แตกแล้วไอ้เหี้ย
Secure the area. Keep the bombs protected.
ไอ้แปะ ไอ้ มิวตรงกลางหน้าต่างหนึ่ง หน้าต่างบีอะ
อัน อันนะ
Op four has located a bomb.
อัน นั้นนะ
Be ready for assault.
รูเข้าได้ปะ
มึงโดนกูแน่กูรู้แล้วว่ามึงจะโผล่มาตรงไหน
Ten seconds left.
หากล้องกล้องแม่งสปอตกูไอ้เหี้ยเมื่อกี้
Down to five seconds. Op four has located a bomb.
อันนี้ประตูประตูเทพอ่ะอันนี้อะ
ขอบคุณมากสปอตมาเลย
ปิดนี้ก่อนกันแม่งโถ
เจ็บตาย
นอนไว้หนุ่ม
<laughs> ปิดเสร็จแล้วก็จะนอน
รักขายยิงชีพนะ มันจะมา
อยู่บันไดเหลือง
ใช่ไหมนี่ว่าประเด็นเรื่อง
ฝั่งโน้นเลยฝั่งจ็อบ
อ๋ออ๋อโอเค
อันนี้ของเราอยู่บันไดแดง
อ๋อโอเค
มีฟิว
เล็งหน้าต่างอยู่
เข้า
บันไดเหลืองตัวหนึ่ง
เพื่อนแตก เพื่อนล้มบันไดเหลืองยิง
ดูบันไดเหลืองเดี๋ยวพี่ไปดูบันไดเหลือง
เข้าไปฮิวเพื่อนดิ
หน้าต่างนี้ฟิวอยู่ปะวะ กำลังไปชุบเพื่อนนะ เอ้ยบันไดแดงมีพี่ฟ้องระวัง
โอเคโอเคโอ้ยเฮียกระตุกแยะ
ตายแล้ว
ปิงปิง
ฮอลเวย์ฮอลเวย์ฮอลเวย์
ปิงพี่แดก
One Op four remaining.
ตายอีกแล้ว
สวย สายหมอบแล้วทีนี้ตัวเดียวสายหมอบดีกว่า
อีกตัวหนึ่งไม่รู้ ตรงไหน
อืมไม่รู้ว่ะ ไม่ได้ยินเสียงตอนนี้
นี่นี่
เหลือง
Op four eliminated. Mission successful.
สวยงาม one shot one kill
รู้สึกดีที่ไม่ต้องทำอะไรรู้สึกดี
อย่างน้อยก็ไม่ได้ที่โหล
<laughs>
ใช่ไหมพี่
เออ
อืมที่เป็นเลเวลสิบเจ็ดเลยมั้ง
ชั้นหนึ่งเปล่า
นั่นแหละล็อบบี้ป่ะ
เออ กดแล้วเนี่ย
อ้าว มากดด้วย
เอาไปเอาไป content content
แคทเทิลดิ
อ่ะเล่นให้ อีกแม่งให้หมดเลย
แบนปะเอาแบนได้ปะแบนติดได้ปะ เอา
ได้
อ่าพอดีเลยออ
ได้ติด
ไป
โต้ให้เลย
ในห้องน้ำ
ห้องน้ำอ่ะ
ติ๊กให้พี่เลย
ก็มีห้องน้ำห้องเดียว
Secure the area. Keep the bombs protected.
นี่ห้องนี้พี่โถฉี่เยอะ
โอเค
ติดอันนี้ก่อน
ห้องน้ำไม่มีประตู
ติดเลยลองอันนี้
กูจะโดนช็อตไปไหนเฮียห้องน้
ไม่ไม่เป็นไร ห้องน้ำที่ไม่มีน้ำ
Op four has located a bomb.
ติดคัตเตอร์
Plan your defenses accordingly.
ตรงไหนมั่งจ๊อบรอบนี้ ข้างหน้าเลยไหม
ติดตรงทางเข้าอ่ะ
Be advised, Op four has found a bomb.
ลูกลูก
ำไอ้ไอ้ไอ้อันนี้ติดปะ
ทางเข้า วงเวียนอ่ะ
อันนี้
Five seconds left.
จะบล็อกหมดแล้วนะ
อืม
ติดแม่งเลย
Op four has located a bomb.
อ้าวกูลืมกูรีวิวเกาะคนคนเดียว
มันตี้เหี้ย
ไปหน่อย
ตายหนึ่ง เธอไม้ตายหนึ่ง
โอมจะอยู่นั้นครับขอปิดเลยนะ
โอ้ เป็นหน้ากูเลย
เอ้ยปิดตรงนี้ดีกว่า
กูตกใจแล้วใครเดินมันหัวไอ้เหี้ยกูจะบอกแล้ว ภูมิ
โอ้ย บันไดแดงบันไดแดง บันไดแดงโซเฟีย
ตายแล้ว
จ๊อบจ๊อบเข้าเลยเข้าเลยไม่ได้ว่ะมันติดมันตี้อ่ะ
โซเฟียตายแล้ว
มันตี้มันตี้อยู่หน้าประตู
มอนตี้มอนตี้บันไดเหลือง พี่ฟองมีระเบิดปะ
ไม่มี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 
จ๊อบเข้าหลังได้นะ ไม่ได้
อุ้ยอุ้ยโดนโดนสองตัวอยู่ด้วยกัน เอสอยู่ข้างบน อุ้ยเห็นตีนด้วย ตายปะวะ
ตายตายตาย
เรียบร้อยตีนแตก
มีอีกตัวปะ
เออกำลังดูอยู่มีอยู่ใน site แค่มอนตี้อีกตัวไม่รู้อยู่ตรงไหน อ้าว พี่ฟองระวังหลังเด้อ
แผ่นแล้วแผ่นแล้วแผ่นแล้ว
แผ่นแล้วแผ่นแล้วบัมหน้าสวยเหลือมอนตี้ตัวเดียวแล้ว จ๊อบ
นี่จ๊อบจ๊อบอยู่อีก site นึงอีก site เร็วเร็วเร็ว
พี่ฟองยิงล่อเลย มันไม่มีทางออกละ ระวังมันตบนะสวย
โอ้โหฟิว
<laughs> มีประสบการณ์แล้วรอบที่แล้ว
ฟิว
<laughs> กูไม่เข้าใกล้ไอ้สัตว์
นี่ไงคอนเทนต์
มาดีสัตว์มาดี
เปิดปุ๊บหน้าแตก
เปิดมาดีไอ้สัตว์ อืมอืม ใส่กูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เอาแน่วะพี่
เขาเรียกว่ามีประสบการณ์
รอบนี้ขึ้นกันวะ
อันนี้ประสบการณ์ ที่ปั่นจัดเลยเมื่อกี้
ยิงตีน
ดิ ตีนอีสปอร์ต
เมื่อกี้ตีนตัวไหนแตกวะกูดูไอ้จอบเล่น จังหวะชุลมุนเนี่ย
เอสมั้ง
เอเอเอ
ควันเต็มห้องเลยไอ้เอสโดนพี่พี่ฟองยิง
เอ อ๋อเออไม่ไม่รู้ว่าพี่ตกใจพี่ยิงไปก่อน
เอ้ยพี่ฟองยิงเอส อีกตัวตัวอะไรไม่รู้
ใครไม่รู้
ควันเต็มห้องเลยแม่งตีนแตก
ไม่รู้